เขื่อนเจ้าพระยาส่งสัญญาณแล้วนะครับว่าจะต้องมีการเร่งระบายน้ำเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้น้ำเหนือมันแบบว่าลงมาเยอะแล้วครับก่อนหน้านี้เขาเพิ่มมาแบบขั้นบันไดแล้วนะวันนี้ก็จะเพิ่มอีกนะครับเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังกันให้ดีๆครับ เขื่อนเจ้าพระยาเองครับอยู่ที่จังหวัดชัยนาทเมื่อวานนี้ปรับเพิ่มการระบายน้ำจาก เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและวันนี้จะเพิ่มอีกนะครับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ให้สอดคล้องกับน้ำเหนือที่ลงมาในเขื่อนนะครับ แล้วก็จะปรับแบบขั้นบันไดภายในวันสองวันนี้ด้วยก็ขอให้ชาวบ้านที่อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำท้ายเขื่อนนะครับในคลองผงเพงอยู่ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองอันนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะครับขณะเดียวกันในคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมไปถึงตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่ อันนี้น้ำจะสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าด้วยนะครับ นี่ต้องระวังกันหน่อยนะแถวแถวอ่างทองอยุธยานะครับอ่ะขึ้นไปเหนือนิดนึงครับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสถานีโจตาด้าเมียนมาและสถานีสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งครับเมื่อวานนี้พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำสายเพิ่มสูงขึ้นจนชิดขอบใต้สะพานแล้วก็ล้นตลิ่งบางจุดด้วยโอ้โหน้ำสีแดงขุ่นคลักเลยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะบริเวณป้าย เหนือสุดยอดในสยามก็มีประชาชนออกมาดูระดับน้ำกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่า คนที่แม่สายเองเขาได้รับข้อความ
อืม
cell broadcast แจ้งเตือนนะครับ
ดีค่ะได้ใช้เลย
อ่าได้ใช้แล้วคือเดิมทีเนี่ยตอนแรกทำมาก็กะว่าเอาไว้เตือนภัยพวกแผ่นดินไหวหรือว่าเหตุภัยพิบัติต่างๆนะครับนี่ได้ใช้แล้วทำให้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ทหารจากกรมทหารช่างนำเครื่องจักรหนักแล้วก็เอาบิ๊กแบ็กเนี่ยมาช่วยกั้นเสริมเข้าไปครับอุดรอยรั่ว
อืม ค่ะ
เบื้องต้นในอำเภอแม่สายครับท่านนายอำเภอวรายุทธค่อมบุญสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเฝ้าติดตามสถานการณ์ ตลอดยี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมงด้วย
น้ำในระดับ
อืม
เพราะว่าจุดตรงนั้นโอ้โห
คลองแม่สายตอนนี้นะครับสืบเนื่องจากมีฝนตกหนักที่โจทดาของประเทศเมียนมาที่ที่โจทดาฝนตกประมาณห้าสิบสี่มิลนะครับก็น้ำสะสมมา
น้ำท่วมซ้ำซาก เวลามันมีพายุมันมีฝนตกหนักๆเนี่ย น้ำมันก็จะแบบ เออล้นมาจากแม่น้ำสายอะเนาะ
อืม